เขาวางแผนจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้ขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Moon พลังงานของคนราศีมีนแล้วก็แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟ แล้วก็คนราศีมีนนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนขยัน ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เป็นคนที่มีจิตใจหนักแน่นมั่นคงนะคะ เป็นคนละเอียดรอบคอบ เป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ แต่ว่าเป็นคนที่คิดมาก คิดเยอะ วิตกกังวลนะคะ มีความกลัว มีความไม่กล้าภายในใจ บางครั้งอาจจะรู้สึกเหมือนมีความไม่มั่นใจในตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้หน่อยนะคะ ว่าเขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ คนที่คุณอยากรู้ใจเขา เขาจะเป็นใคร เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็ ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง เป็นคนที่บ้างาน เป็นคนที่จริงจังซีเรียสกับชีวิตมากๆนะคะ เป็นคนที่วางแผนสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มีเป้าหมายที่จะต้องเดินไปให้ถึงนะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าเขาวางแผนอะไรไว้ที่จะทำกับคุณต่อจากนี้นะคะ แผนในอนาคตที่เขาวางไว้ร่วมกับคุณคืออะไรนะคะ ขอไพ่เปิดใจเขาที ขอดูหัวใจหรือว่าความคิดของนักวางแผนคนนี้หน่อยนะคะ เขาวางแผนอะไรไว้ในความสัมพันธ์ คิงถือถ้วยนะคะ เป็นคนดูแล คนที่อยู่เคียงข้างคุณ คอย support คุณ หรือว่าหากว่าอยู่ไกลกันนะคะ ก็วางแผนที่จะมาอยู่ใกล้ๆกันนั่นเอง The Moon นะคะ ความกลัวความไม่กล้า อนาคตที่ยังมาไม่ถึง หกดาบเวลาที่ผ่านไปนะคะ เป้าหมายจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ ตอนนี้อาจจะไม่ชัดไม่เคลียร์ อาจจะมีเป้าหมายในระยะยาวที่เลือนๆลางๆ ก็คือการได้อยู่ใกล้กัน การได้อยู่ดูแลกันนั่นเอง แปดไม้มันจะต้องชัดเจนขึ้นสักวันนะคะ เจ็ดเหรียญ เฝ้าคอยเฝ้ารอให้แผนที่เขาวางไว้นั้นมันเติบโตมันงอกงามแล้วก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ แต่ว่ามีการวางแผนคร่าวๆไว้แล้วนะคะ พลังงานของคุณและเขาเหมือนเป็นรักทางไกลที่เฝ้ารอวันที่จะได้มาอยู่เคียงคู่เคียงข้างกันเลยนะคะ อัศวินถือเหรียญเป็นคนที่จิตใจหนักแน่นมั่นคง เป็นคนคิดช้า คิดละเอียดรอบคอบในขณะเดียวกันก็คือเหมือนกับอยู่ตัวคนเดียวนะคะ เก็บหัวใจไว้รอคนทางไกล มีความกลัวเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง เขาจะรักคุณได้เท่ากับที่คุณรักเขาไหม การรอคอยของคุณจะคุ้มค่า สำหรับเวลาที่เสียไปแล้วก็หัวใจที่เสียไปไหม แต่ไม่ว่าจะมีความกลัว ความไม่มั่นใจยังไง คุณก็พร้อมที่จะไปต่อ คุณก็พร้อมที่จะรอต่อไปในขณะเดียวกันก็คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด พลังงานของเขาสองไม้ก็เป็นการเฝ้ารอเป้าหมายที่ยังมาไม่ถึง เรียนรู้ไปทุกๆวันนะคะ การรอคอยข่าวดี รอคอยสถานการณ์ใหม่ๆ สิ่งที่ยังมาไม่ถึงคนของใจนะคะ เก้าเหรียญพยายามสร้างฐานะให้ดีขึ้น ให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเก้าเหรียญยังไม่ครบสิบเหรียญนั่นหมายถึงหัวใจของเขายังคงเก็บไว้ให้คุณเหมือนกันนะคะ ควีนถือไม้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความบ้างาน สร้างฐานะให้กับตัวเอง ให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ รอคอยวันเวลาที่คุณทั้งคู่จะได้มาอยู่เคียงคู่เคียงข้าง มาดูแลกันนั่นเองนะคะ คิงถือถ้วยเนาะ เป้าหมายของเขาที่วางไว้กับคุณก็คือมาดูแลคุณ มาอยู่เคียงข้างคุณ มอบความรักให้แก่กันและกัน ดูแลกันและกันนะคะ ถามว่าเขามีความกลัวไหม เขาก็มีความกลัวนะคะ กลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึงเหมือนกัน เพราะต่างคนต่างมี The Moon ไม่กล้ารับปากเต็มร้อยนะคะว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ อีกนานไหมที่จะต้องปล่อยให้คุณรอคอยเขาแบบนี้ แต่เขาจะทำให้ดีที่สุด กำลังทำแต่ละวันให้ดีที่สุด แล้วก็หวังว่าวันนั้นวันที่คุณกับเขาจะได้อยู่เคียงคู่เคียงข้างกันจะมาถึงในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ คอยรดน้ำพรวนดินเนาะ คอยเติมความรักให้กันและกันนะคะ เพื่อที่วันหนึ่งที่ได้อยู่ด้วยกัน ความรักจะได้เติบโตงอกงามไปด้วยกันนั่นเองนะคะ นี่ก็คือแผนที่เขาวางไว้ในใจที่จะทำร่วมกันกับคุณในอนาคตนั่นเอง เขาอาจจะไม่ได้บอกให้คุณได้รับรู้ เพราะตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าแผนนี้จะสำเร็จหรือว่าจะมาถึงเมื่อไหร่อีกนานไหม แต่ก็เป็นแผนที่เขาตั้งไว้ตั้งใจไว้ในใจของเขานั่นเองนะคะ